สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านครับช็อตเด็ดพระเครื่องก็รอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับอีกหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับพี่นะครับ300ตลอดงานนะครับโปรโมชั่นวันอาทิตย์ของเรานะครับใครที่ตื่นเช้ามานี่พี่นะมารับชมก็ได้เปรียบแน่นอนพี่นะครับเข้ามาก่อนปิดก่อนได้เปรียบแน่นอนนะครับใครไวใครได้ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับผมมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะพี่นะในยามเช้าๆของเรานะครับเดี๋ยวผมเริ่มให้เลยแล้วกันพี่นะครับขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่เดียว รายการแรก นะครับรายการแรกในวันนี้ก็เต่าครับพี่นะเอาเต่าก่อนเลยพี่นะประเดิมด้วยเต่าเลยนะครับขึ้นพายเงินเลยพี่ดูดิ ราคา300 บาทนะครับเช้าๆของเราดูดิขึ้นพายเงินเลยนะ เนื้อสวยมากด้านหลังน่าจะเป็นอักขระ นะครับด้านหลังน่าจะเป็นอักขระครับพี่ เนื้อสวยจริงๆในดูเนื้อเนี่ย300 บาทนะครับรายการแรกของเรานะครับในยามเช้าๆนะครับ300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่อันนี้ผม นำมาจัดโปรโมชั่นให้ของเราเลยนะพี่นะแล้วขาดไม่เป็นไรพี่นะครับนะโอ้โหพี่เห็นไหม นะครับนะ สุดจริงนะครับโอ้โหพี่โคตรคุ้มนะครับนะซื้อมาเกินด้วยนะครับซื้อมาเกิน300ด้วยไม่เป็นไรนะครับเช้าๆนะครับจัดให้ นะครับผู้ที่ตื่นเช้าของเราในวันนี้นะครับขายปิดก่อนได้ก่อนนะครับขายปิดก่อนได้ก่อนพี่อันนี้คือเขาถักใช้นะถักแขวนถักใช้นะเนี่ยเขาถักมาพร้อมเชือกเลยพี่ นะครับเขาถักมาพร้อมเชือกด้านหลังปิดทองไว้ด้วย นะครับด้านหลังเขาปิดทองไว้ด้วยพี่นะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะ300 บาทเนี่ยพร้อมส่งนะ จัดได้จัดนะครับเป็นพระน่าจะเป็นซุ้มเขาเรียกซุ้มลพบุรีพี่นะครับนะซุ้มของลพบุรีอ่ะ300 บาทนะครับ ไปต่อนะนะครับก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแถว ลำพูนนะพี่นะครับกุลำพูนอ่ะ เนื้อละเอียดยิบเลยพี่เนื้อเดียวกับพระคงเลยนะครับเนื้อละเอียดยิบเลยนะเนื้อเดียวกับพระคงเลยพี่ โอ้รายละเอียดนี่หน้าตานี่ดุดันเลยนะหน้าตาท่านดุดันมาก นะครับด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยลายนิ้วมือพี่รอยนิ้วมือในการกดนี่แหละนะครับด้านหลังนะ เห็นไหม นี่คือร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์ครับพี่นะครับเอา300 บาทนะครับไปต่อเลยยาวๆเลยพี่นะพระปิตา อันนี้เป็นพระปิตาเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับแค่หาที่อย่างเดียวนะครับแค่หาที่อย่างเดียวพี่นะครับพระปิตาเนื้อผงพุทธคุณครับพี่เป็นพระปิตาสองหน้า ใช่ไหมเป็นพระปิตาสองหน้าครับพี่เนื้อผงพุทธคุณ เอา300 บาท นะครับสองหน้า300สองหน้า300แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพระโป้ บางกระทิงนะครับเนื้อนี่สวยมากครับพี่นะครับอยู่ในกรอบคือไม่ได้แกะกรอบออกนะครับกรอบมาแบบนี้เลยพี่นะครับกรอบมาแบบนี้นะไม่ได้แกะกรอบออกครับพี่นะครับเนื้อออกโซนยุจานะครับเนื้อจะออกหยาบๆนะครับแล้วมีเม็ดเขาเรียกเม็ดกรวดนะครับที่ลอยให้เราได้เห็นอย่างเด่นชัดนะก็ เบาๆนะพี่นะยามเช้าๆนะครับพระได้เดิมได้ธรรมชาติอยู่แล้วพี่300พร้อมส่งไว้หนึ่งองค์นะครับอันนี้พิมพ์คล้ายพระนางพญาพี่ แต่เราก็ไม่มั่นใจนะพี่นะเนื้อเขาละเอียดแบบเนี้ย นะครับแต่เลี่ยมเก็บไว้อย่างดีเลยดูเขาเลี่ยมเนี่ยนะครับดูการเลี่ยมดิพี่นะเลี่ยมเก็บอย่างดีเลยผ้าเดิมๆนี่แหละแต่แค่ว่าบางทีเราหาที่ไม่เจอนะครับก็มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกของเรานะครับพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้ศึกษาหรือสะสมนะครับในราคาเบาๆในยามเช้าของเรานะครับ จัดได้จัดเลยพี่นะครับจัดได้จัดเลยพี่300 บาทนะครับพิมพ์คล้ายๆนางพญาในเลี่ยมนะ300เท่านั้นนะครับเท่านั้นพอไปต่อกับพี่นะครับพระอุปคุต นี่ก็เนื้อเด็ดจริงพี่ไหมนะครับนี่ก็เนื้อเด็ดจริงนะครับพระอุปคุตเป็นไงดูเนื้อดูคราบเลยคราบเหือยังติดอยู่เลยเขียวๆเห็นไหมนะครับคราบเหือยังติดอยู่เลยพี่เนื้อออกเป็นเนื้อแร่นะตัวยันด้านหลังเป็นเส้นขนมจีนเลยพี่นะครับตัวยันด้านหลังเป็นเส้นขนมจีนเลยนะ นี่ตะไบเดิมช่อเดิม เอา เท่าไหร่ดีอะเอา300 บาทนะครับ300แล้วก็ไปได้มเหสวนมาองค์นึงพี่นะมเหสวนเก่าๆดูเนื้อเด็ <coughs> นะครับดูมเหสวนเนี่ยดูเนื้อเด็ ราคาโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับราคาโปรโมชั่นช่วงเช้าของเราดูมเหสวนอันนี้อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับอยู่ในกรอบแบบนี้เลย เช้าเช้าจัดไปพี่ นะครับเช้าเช้าจัดไปพี่300 บาท มเหสวนเนี่ยนะนะครับ300 บาทนี่พี่ดูเนื้อเนี่ยแห้งแก๊กนะครับนะ เอาจัดไปพี่300นะบอกแล้วใครไวใครได้นะครับบอกแล้วใครไวใครได้นะครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินไงพี่นะท่ามาไฟไงพี่อันนี้เนื้อเหลืองอมเขียวเลย เห็นไหมพี่นับเนื้อเหลืองอมเขียวเลยพี่ ท่ามาไฟนะครับข้าเผื่อข้าใครยังติดอยู่อันนี้พี่ต้องเขาเรียกอะไรอันนี้พี่ต้องช้าล้าง นะอันนี้พี่ต้องช้าล้างเอาเองเลยนะครับนี่เนื้อเขียวยังติดอยู่เลยพี่เหือใครยังติดอยู่เลย เอาไป300นะครับท่ามาไฟนะครับหลวงพ่อเงิน300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่นี่ดูหน้าตานี่ดูไข่ธรรมชาติเท่านี้ เห็นไหมดูหน้าตาดูไข่ธรรมชาติได้พี่นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับด้านหลังก็จะเป็นเม็ดเขาเรียกเม็ดเพชรหน้าทั่งนะครับนะไข่เดิมๆธรรมชาติแบบนี้แหละพี่นะครับนะจุดสำคัญเลย300 บาทนะครับผมราคายามเช้านะพี่นะร้าวใจอีกแล้วนะครับซุ้มกอ ดูเนื้อเนี่ยน้ำนี่กูพิกุลเนี่ยนะครับดูเนื้อเขาจะนวลเนียนๆละเอียดนะครับแล้วก็จะมีแร่มะขามนะครับนะดูตรงช่วงใบหน้าและหน้าอกเห็นไหมแร่มะขามเขาจะขึ้นมาเป็นเม็ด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 ยิบยิบเม็ดน้อยๆนะครับไม่ได้เม็ดใหญ่นะเม็ดน้อยๆนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิกุลโอ้โหเนื้อสวยจริงนะครับพิกุลนี่เนื้อสวยจริงเอางี้ละกัน เอา300 บาทนะครับบอกแล้วใครเข้ามาก่อนได้เปรียบแน่นอนวันนี้นะครับแล้วก็องค์นี้3 เกลอเนื้อสำริดเลยดูเนี่ยดู3 เกลอเนี่ยนะครับ3 เกลอเนื้อสำริดเนี่ย เป็นไงก้นหอยเนี่ย เป็นไงเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นนะครับไม่ธรรมดานะเนื้อธรรมดาเราไม่เอาแล้วพี่เราชอบพิเศษนะครับเอา 300 3เกินพี่นะเกินละ100นะครับ3เกินก็300 บาทนะครับต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระกิ่ง นะครับเป็นพระกิ่งแบบโค้ดพิเศษอ่ะเนี่ยโค้ด8ทิศนะครับเป็นพระกิ่งนะครับโค้ดพิเศษนะครับซึ่งพี่ๆท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญหรืออยากได้ไว้ศึกษาและสะสมนะครับก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะครับในราคาแบบว่าเบาๆนะแบบ ในราคาแบบว่าเบาๆยามเช้าของเรานะครับก็300 บาทนะครับพระกิ่ง บอกแล้วเช้าๆมีน้ำมันแน่นอน ยอดขุนพลครับพี่นี่ครับอันนี้เป็นยอดขุนพลนะครับของ นะครับทางเหนือครับพี่นะครับกุหิรุชัยนะครับก็เป็นทางสายเหนือนะครับซึ่งก็การกดพิมพ์ลึกมากนะครับลึกมากแล้วเนื้ออย่างเงี้ยนะเนี่ยเนื้อสไตล์ภาคเหนือก็จะละเอียดสีออกแบบว่าครีมครีมนะสีออกแบบครีมครีมครับพี่แต่เนื้อแฝงไปด้วยความเก่าและความแห้ง300 บาทนะครับไปนะพี่นะลากยาวกันไปเลยดีกว่านะครับองค์นี้พี่อุปคุตนะครับอุปคุตครับพี่นะครับเป็นเนื้อเขาเรียกทองเหลืองหล่อโบราณนะครับนะอันนี้หล่อโบราณแน่นอนครับพี่นะครับนะเก่ายันกรอบ เก่ายันกรอบครับพี่นะครับดูเลยทองเหลืองหล่อโบราณนะครับนะมาเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเลยไหมนะครับมาเป็นเส้นเลยเนี่ย ทองเหลืองหล่อโบราณไอ้ด้านหลังนี่เป็นร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบนะด้านหลังนะเป็นร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบครับพี่ นะครับเอา300 บาทนะอุปคุต300แล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้เนื้อสวยมากนะพี่นะพระอาจารย์มั่น นะอันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตครับพี่ นะครับเหรียญอาจารย์มั่นภูริทัตโต อันนี้เก่าแบบเก่าจากถุงซีนมาเลยนะครับนะได้เดิมๆมาเลยพี่นะครับผิวออกด้านหลังมีผิวอมแดงด้วยนะนะครับด้านหลังมีผิวอมแดงเลยพี่นะ นี่ครับพี่เอาไป300 บาทนะครับ300แล้วก็พระคง องค์นี้เหมือนมีร่องรอยการปิดทองไว้นะครับสำหรับองค์นี้นะเหมือนจะมีร่องรอยการปิดทองไว้นะสำหรับพระคงลำพูนของเรานะครับอุ้ยสวยจริงนะครับราคา300เป็นราคาที่แบบว่าต้องใช้ว่าเราแบ่งกันจริงๆนะครับเราแบ่งกันจริง300นี่พร้อมส่งนะครับ300พร้อมส่งหน้าพระนี่ปักเลยพี่เฮ้ยดูดินะครับพี่ดูเนื้อพระหน้าพระได้เลยนะครับเอาแบบจัดๆให้เลยดีกว่านะครับในยามเช้าๆวิวันอาทิตย์โปรโมชั่นของเรา300 บาทนะครับ300แล้วก็นี่เนี่ยสายเหนือเนี่ยส่วนมากจะอยู่ในเซตนี้เลยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นพระเลี่ยง เห็นไหมนี่จะเป็นพระเลี่ยงนะครับอันนี้ก็สายเหนือเห็นไหมนะครับส่วนมากเช้านี้นะพี่นะครับสายเหนือจะเข้านะครับสายเหนือจะเข้านะครับโอ้โหเนื้อแต่ละองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนื้อแต่ละองค์ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนพี่นะทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งเก่า300 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นอัฏฐารสนะครับนะรีฟราอัฏฐารสครับพี่หล่อโบราณนะครับหล่อโบราณดูเนื้อนี่โอ้โหเนี่ยอัฏฐารสนะ นะครับพระรีราอัฏฐารสครับพี่นะครับอัฏฐารสนี่ได้เป็นของพิษณุโลกนะ เนี่ยเดิมจริงๆนะครับได้มาแบบนี้เลยจัดให้เลยนะครับได้มาแบบนี้เลยจัดให้เลยแล้วกัน 300 บาทนะครับอัฐารส องค์นี้พี่นะครับองค์นี้วัดหนองอีดุกครับพี่นะครับยังมีปลาดุกอยู่นะ <laughs> นะวัดหนองอีดุกครับพี่สังกระจายนะครับเนื้อผงน้ำมันโอ้ยเดิมดีนะนะครับหลวงพ่อกลวยนะพี่นะนะครับ เดิมดีนะนะไม่จัดไม่ได้อะนะครับเนี่ยพระผิวแบบนี้ผิวพรรณธรรมชาติแบบนี้นะ ไม่จัดจะเสียใจนะครับ300 บาทนะครับเช้าเช้า300ไปนะครับแล้วก็อีกหนึ่งองค์ครับพี่นะเป็นพระลีลา นะองค์นี้เป็นพระลีลาหล่อโบราณครับพี่ แล้วหล่อได้สวยนะครับและหล่อได้สวย ด้านหลังดูดิยันอักขระนะครับ ด้านหลังนี่ยันอักขระนี่เดิมๆชัดเจนมากนะครับ เดิมชัดเจนมากครับพี่นะครับเอา300 บาทนะครับ เป็นเหรียญหล่อบางๆนะครับไม่หนาด้วยนะครับเหรียญหล่อพระลีลา บอกผมแบบนี้แล้วกันเนาะเหรียญหล่อพระลีลาจัดได้จัด300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นี่ครับโอ้โหพี่เอ้ยยี่กอหงนะครับเหรียญยี่กอหงโรงยาแดง นะครับยี่กอหงโรงยาแดงนะครับเขาเขียนว่ารุ่นแรกนะครับวัดบ้านจานนี่หลวงปู่หมุนหรือเปล่ามีต่อโค้ดจีนด้วยคมกิ๊บเลย ซึ่งผมได้มาเนี่ยมันมาดเลยนะ <coughs> นะครับได้มามันมาดรวยพันล้าน นามมงคลเลยนะครับนามมงคลเลยพี่รวยพันล้าน นะครับ300นะครับนะยังไงก็300ผมบอกแล้ว300ตลอดงานวันนี้นะครับมาเลือกกันได้เลยพี่ตามสบายนะครับใครไวใครได้ อีกหนึ่งองค์นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็น พระอนุพินาพระกิ่งหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับหลวงปู่ขาว อันนี้เป็นพระกิ่งนะ เห็นไหมบอกแล้วผมจัดโปรโมชั่นให้พี่นะครับนะโอ้โหสุดๆนะครับเนี่ยตะไบแห้งแก๊กนะครับได้มาเดิมเลย นะครับได้มาเดิมๆเลย300 บาทนะครับพระกิ่งของหลวงปู่ขาว300อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากำแพง นวินานะเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชร แกร่งจริง ทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งเก่า เห็นไหมทั้งแกร่งทั้งแห้งและเก่า ยืนต่อ นะครับยืนต่อ เอา300นะครับเปิดโลกยืนต่อกำแพงเพชร300 บาทนะครับนี่อีกหนึ่งองค์ครับพี่ นี่ อันนี้จะเป็นของ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเหรียญหล่อโบราณ เนี่ย นะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน นะครับซึ่งเป็นเหรียญแซยิดท่านนะครับหล่อโบราณแน่นอนพี่และราคาแบบโอ้ราคากรุบกริบมากเลยนะ300เหรียญหล่อโบราณปู่รอดใครไวใครได้นะครับแล้วโหราคานี้นะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆพระกิ่งครับพี่น้ำทองกระจายเลยนะครับหลวงพ่อจาดออกบางหอย <coughs> นะครับพระกิ่งหลวงพ่อจาดออกบางหอยครับพี่ นี่ครับอุด้านหลัง <coughs> นะครับอุด้านหลัง นี่ต้องใช้ว่าชัดเจนมาก นะครับต้องใช้คำว่าชัดเจนมากครับพี่ช่อเดิมนะครับช่อเดิมช่อธรรมชาติ เอาดูหน้าดูตาก่อนนะครับดูหน้าดูตาก่อน นี่ หูน้ำทองกระจายเลยพี่ นะครับน้ำทองกระจายเลยพี่300 บาทนะครับ300ไปต่อครับพี่นะเชียร่าอินโดจีน ดูเนื้อเนี่ยนะครับพระอาจจะช้ำหน่อยนะครับพระอาจจะช้ำหน่อยแต่บอกคำเดียวเลยว่าไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรช้ำๆแบบนี้แหละไม่เป็นไรนะครับช้ำแต่ดีเห็นเนื้อในแบบปึ๊กเลยพี่เห็นไหมนะครับเราเห็นเนื้อในแบบปึ๊กเลยนะครับเชียร่าอินโดจีนดูเขาเลี่ยมเก็บไว้ดิ เลี่ยมหนานะครับถ้าเลี่ยมธรรมดาทั่วไปก็เลี่ยมประกบธรรมดาอันนี้เลี่ยมดูดิเลี่ยมเป็นซุ้มพระกิ่งเลยนะครับเลี่ยมเก็บเดิมๆนี่แหละนะครับมาแบ่งให้นะครับคือจัดให้เลยแล้วกันนะครับนะขาดหรืออะไรยังไงไม่เป็นไรนะครับแบ่งปันกันในยามเช้านะครับก็องค์นี้นี่ดูเนื้อเนี่ย มีโค้ดนะครับมีโค้ดนะ300 บาทนะครับเป็นราคาที่นะครับโอ้โหเร้าใจเหลือเกินนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นต้องใช้คำว่านะครับอันนี้พระช้ำหน่อยแต่อันนี้บางขุนพรหมพี่นับเนื้อหนึกเลยนะมีคราบกรุอาจจะใช้มาช้ำหน่อยบางขุนพรหมก็พี่เนี่ยดูเม็ดมวลสารเม็ดแร่ เห็นไหมดูเม็ดมวลสารเม็ดแร่นะครับอันนี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมก็พี่เนื้อแบบเขาเรียกแก่น้ำมันตังอิ้วหนึกเลย นะครับหนึกเลย เอา300นะครับบางขุนพรหมนะช้ำๆเนี่ย300 บาทนะครับหลวงพิงก็พี่น้ำหลวงพิงน่าเก็บนะพอพิงมาประกอบกับพี่น้ำเนื้อหาชัดเจนมากนะเนื้อหาดูง่ายนะครับถึงผ้าจะไม่ได้สวยแต่เป็นเนื้อที่ดูง่ายก็น่าเก็บอ่ะนะครับเป็นเนื้อที่ดูง่ายมันก็น่าเก็บอ่ะพี่ เห็นไหมนายดูดิ เนื้อที่ดูง่ายน่าเก็บ นะครับเอา300นะครับพ่อพิงบางประกอบ300 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นจอบห้วยเขนนะนะครับจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยพี่แต่ออกวัดห้วยเขน ดูเนื้อเดี๋ยวเห็นไหมดูกระแสเนื้อได้นะครับในราคา300ของเราพี่นะครับมันเป็นราคาที่ผมเปิดแบ่งให้ นะปกติมันไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะครับปกติไม่ใช่ราคานี้แน่นอนอันนี้เป็นโปรโมชั่นช่วงเช้าของเรานะห้วยเขนครับพี่ห้วยเขนเขาจะเจาะแบบนี้แหละ เห็นไหม300นะครับไม่มีแล้วนะครับอันนี้มาแบ่งให้ดูพระหูยานเนี่ย ดูเนื้อพระหูยานเนี่ยซื้อมานี่พี่นะครับเกินกว่านี้เยอะนะครับซื้อมาเกินกว่านี้เยอะแต่อยากจะแบ่งให้ในยามเช้านะครับอยากจะแบ่งให้ในยามเช้าของเรา ดูเนื้อเนี่ยด้านหลังเนี่ย นะครับดูคราบความเก่าคราบเขม่านะพี่นะครับโอ้โหนี่คราบมาเดิมๆนะครับเนี่ยคราบเดิมๆเนี่ยแกะออกจากกรอบพี่เห็นไหมรอยเทียนเก่าๆเนี่ย แกะเอาให้ดูเลยเอา300นะครับใครไวใครได้ครับพี่อันนี้เป็นพระลีลาเขาเรียกลีลาภูจีบหรือลีลาลิ้นเป็ดหรือลีลาอะไรเนี่ยพี่บางทีผมก็ลืมนะเนื้อแกร่งเห็นไหม เห็นไหมดูเนื้อดิ พี่ดูเนื้อก่อนเนี่ย เห็นไหมเนื้อแกร่งเลย300นะครับลีลาลิ้นเป็ดหรือเปล่าพี่น้ำกำแพงเพชรเนี่ย300 บาทนะครับจะลีลาที่ไหนก็ได้นะครับนะแล้วก็องค์นี้อันนี้ก็เนื้อสวย นะครับองค์นี้จะเป็นท้ายย่านนะครับท้ายย่าน เนื้อออกจ้ำแดงเลยดูดินะครับเนื้อออกเขาเรียกเนื้อแร่แนวพี่นะใช่ไหมเนี่ยดูดิ 1 ใน 5เป็นจ่าภาคีพระปิตานะ นะครับ1 ใน 5เป็นจ่าภาคีพระปิตานะ ท้ายย่าน ช่อเดิมๆเห็นไหมท้ายย่านพี่300นะครับ300 บาทนะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปนะครับรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินครับพี่พิมพ์นิยม มันดูรูปหล่อเนี่ยนะครับพิมพ์นิยมนะ เนี่ยพี่นะครับเนื้อหาธรรมชาติจริงๆนะครับพิมพ์นิยมนะครับรอยแต่งตะไบ เห็นไหมร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบครับพี่หล่อโบราณนะครับช่อเดิม300 บาทนะครับพิมพ์นิยมนะนะครับพิมพ์นิยมมา300 300แล้วก็ นี่ครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยนะครับหลวงพ่อโบยครับพี่หูดูเนื้อแล้วกัน นะครับพี่ดูเนื้อร่องรอยการหล่อโบราณเขาแล้วกันพี่นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาว นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับหลังกงจักร300 บาทนะครับขุนแผนหลังกงจักรนะ300นะครับ300แล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงพ่ออุย ชินราชนะครับชินราชสองหน้า มาดูคราบเขม่าคราบความเก่าร่องรอยการหล่อโบราณนี่พี่ เห็นไหมคราบเขม่าและคราบความเก่าร่องรอยการหล่อโบราณ สวยนะ นะครับได้สวยได้ธรรมชาติ นะครับได้สวยและได้ธรรมชาติ300 บาทนะครับสองหน้าหลวงพ่ออุยนะครับสุโขทัยเนาะ300 บาทนะครับงมน้ำอ้อย งมเนี่ยแห้งเก่าเลยพี่นะครับเนื้อกำแพงเพชรชัดๆนะครับเนื้อกำแพงเพชรชัดๆเลยพี่ ดูเนื้อได้ นะค่อยๆลากค่อยๆไล่พี่ๆได้ดูเนื้อ เห็นไหมนะครับอันนี้เป็นงมน้ำอ้อยครับพี่นะครับกำแพงเพชร นี่จี๊ดจริง นะครับจี๊ดจริง กำแพงเพชรจ๋านะครับกำแพงเพชรจ๋า300 บาทจ้านะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นองค์พ่อจตุคามนะนะครับองค์พ่อจตุคามครับพี่นะครับมีคาบทองแบบปลาปลายนะครับมีคาบทองในแบบปลาปลายครับพี่ เห็นไหมยิบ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 ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับด้านหลังตัวยันแบบนี้พี่จะเป็นรุ่นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยตัวยันแบบนี้ผม คือบางทีเราบางอย่างเราจำไม่ค่อยได้นะครับนะบางอย่างบางทีเราจำไม่ค่อยได้แต่เนื้อเดิมแน่นอน300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้ก็เนื้อสวยนะครับองค์นี้จะเป็นโอ้โหพี่เอ้ยน้ำห้วยเขนนะครับดูดิชัดๆนะครับเห็นไหมห้วยเขนสาแดงขึ้นมาเป็นเม็ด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 ขึ้นมาเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเลยพี่ นะครับรูปหล่อนะครับห้วยเขนเนื้อสวย ห้วยเขนเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้นะองค์นี้จะเป็นพระ โอ้โหฐานแซมนะครับฐานแซม300นะครับขอราคาเดียวนะครับขอราคาเดียวเลยนะครับใครไวใครได้ปิดก่อนได้ก่อน นะครับ ฐานแซม วัดระฆังครับพี่คาบน้ำมันตังยิ้วเดิมนะครับคาบน้ำมันตังยิ้วเดิมครับพี่ ฐานแซมวัดระฆัง โอ้โหพี่เนื้อเดิมจริง นะครับเอา300 บาทนะครับหาแซมวัดระฆังแล้วก็องค์นี้พี่นะเป็นพระปิตาพิมพ์ปั้น นะครับพระปิตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเลครับพี่ เห็นไหมดูเนื้อดูความเก่าดูธรรมชาติ300 บาทนะครับหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นเนี่ยพี่ออกวัดปากทะเลเนื้อแห้งมาก นะครับเนื้อแห้งมาก300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ จัดโปรโมชั่นให้นะครับนะโอ้โห นี่องค์นี้นะพี่นะเป็นหล่อโบราณพี่นะหลวงปู่สุข นะครับบัว5 เม็ดนะครับบัว5 เม็ดครับพี่หลังยันนูน300 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่เนี่ยสำหรับพระเก่าพระแห้งพระหิ้งพระเดิม นะครับในชุดนี้ นี่ครับพี่เนื้อพระเก่าพระแห้งพระหิ้งพระเดิมเลย โหราคานะครับเป็นราคาที่ยับเยินเลยล่ะนะครับนี่มาแบ่งให้นะครับในยามเช้า รายงานสุดท้ายของเราเนี่ยพี่นะช่วงโปรโมชั่นวันอาทิตย์นะครับ300แบบรัวๆนะครับ300แบบรัวๆ300 บาทนะครับใครไวใครได้พี่นะครับแกะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับมาวันช่วงเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆในที่สนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ